คุณหนึ่งนี่เป็นแชมป์นะครับระดับประเทศนะครับ การแสดงเครื่องบินผาดโผนนะครับประเภทเครื่องบินหมุนปีกปีกหมุนนะครับไม่ใช่หมุนปีกนะครับ อันนี้เป็นท่า อะไรครับเนี่ยเราไม่รู้ศัพท์เทคนิคของของเครื่องบินเล็กสักเท่าไหร่นะครับแต่น่าจะเป็นการตะแคงนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะตะแคง
ตะแคงแล้วก็ส่ายได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักพักจะพุ่งไปหาสีฟ้านะครับเครื่องบินจะพุ่งไปหาสีฟ้า
เตรียมหลบให้ดีนะคะ
กองเชียร์สีฟ้าเตรียมให้ดีนะครับ กรมธรรม์ประกันชีวิตยังอยู่ไหมนะครับ
อยู่แน่นอนค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตลอดปี
อ่าค่าประกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ่ายหรือยังถ้าจ่ายแล้วไม่ต้องกลัวประกันเคลมอยู่แล้ว
ค่ะ อาจารย์พวงไทยปาดเหงื่อเลยค่ะเมื่อกี้
อ่าต่อไปเป็นการตีวงนะครับ
อันนี้มีท่าบังคับหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่ามันจะมีค่าท่าตัดหญ้าด้วยนะครับเป็นท่ายากที่สุดเลยท่าตัดหญ้า นะครับแต่จะยากกว่าเมื่อมีหมาคอยเห่าเครื่องบินอยู่นะครับ เขาคอยหลบหมาตัวนั้นด้วย
ค่ะชื่นชอบท่าไหนปรบมือได้นะคะ
อ่านักเรียนชอบท่าไหนนะครับปรบมือให้กำลังใจสำหรับผู้แสดงได้นะครับคุณหนึ่งจากกาวุธ อ่ามีการทิ้งดิ่งเล็กน้อย จะตกไม่ตกจะตกไม่ตก
ไอ้ที่ตกแน่ๆนี่คือฝนค่ะแต่ตอนนี้ไปแล้ว
พอพิธีเปิดเสร็จสิ้นฝนของเราก็จะหยุดนะครับ
ค่ะ
อ่าเริ่มมีเสียงนะครับของความหวาดเสียวนะครับเป็นทีมพิธีกรนะครับพิธีกรรุ่นเล็กเริ่มรู้สึกหวาดเสียวแล้วนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าจะโฉบมาทาง กองอำนวยการหรือจะไปทางกองเชียร์นะครับ
ระวังไว้ให้ดีค่ะ
เด็กคนไหนไม่ได้ทำประกันไว้ระวังให้ดีนะครับ คุณครูพวงไทยบอกว่าประกันแค่อุบัติเหตุนะครับ
ของเรา
หัวใจวายไม่รับประกันนะครับไม่ใช่อุบัติเหตุ นักกีฬาคู่แรกของกีฬาฟุตบอลนะครับรายงานตัวบริเวณใต้อัฒจันทร์นะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็เปิดตัวนักกีฬานะครับเป็นมอต้นชายระหว่างสี
ค่ะ ค่ะ ม่วง
ม่วงและสีเขียวครับ
ค่ะคู่ที่สองจะเป็นมต้นเอ่อมปลายชายนะคะสีม่วงพบกับสีเขียวและคู่ที่สามนะคะเป็นทีมหญิงนะคะสีแดงพบกับสีเขียว ขอให้นักกีฬานะคะทั้งสามคู่มาเตรียม
โอ้เป็นการทิ้งดิ่งระยะสูงมากเลยครับเมื่อกี้
มารายงานตัวนะคะ อ่าตอนนี้สีเขียวมาแล้ว สีสันสดใสเลยทีเดียวนักกีฬา
ชุดพร้อม เดี๋ยวฟอร์มต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาเอาชุดดีไว้ก่อนนะ
เอาชุดชุดดีไว้ก่อนนะครับ มาผมลงทุนกับชุดไปเยอะนะครับ แต่ฝีเท้านี้ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ฝีเท้าดีไม่ดีเมื่อวานนี้ลงลงไปซ้อมอาเซียนร่วมใจเห็นอะไรนะคะ สตั๊ดแบบขาดติดไว้ที่สนามหญ้าเลย
ยังไม่มีใครเอาออกใช่ไหมครับ
เอาออกไปแล้วค่ะ
โอเคครับ ประกาศรับสมัครผู้บรรยายกีฬา
หัวหน้าทีมคือคุณครูมาโนรพิญญานุวัฒน์นะคะ
ฟุตบอล ผู้บรรยายกีฬากิตติมศักดิ์นะครับคุณครูไก่มาโนชอภิญญานุวัฒน์นะครับ ซึ่งเคย ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะ